เดี๋ยวเวลาพี่
วอร์มหัว
ไม่มี ลูกดีแต่แต่ของไอ้ไอ้นั่นน่ะ ที่กัน
ต้นเอาหมดเอาจริงยัง เมื่อกี้กู log in แล้วนะ
เอาจริงแล้วกูเหนื่อย เมื่อกี้กูเอาจริงยัง เอาจริงแล้วไงกูกันโคตรดีเลย
กันกันโอเค
จะบุกไม่เอาไงเอาสักอย่างหนึ่งเอาอย่างเดียวพอ
ไม่มี signature move แบบว่าที่แค่เหนื่อยแค่ไหนก็ยังทำได้ไม่มีเลยวะ
มีแต่ไม่มีใครส่งมากูอะ
ท่าไหนกูเมื่อกี้กูทำให้
รออยู่ข้างหน้าไม่มีใครใส่กูที
ท่าไหนกูถาม
สปินแล้ว แล้วหลอก
ไม่น่าใช่นะกู
สปินแล้วหลอกแล้วจ่ายคนข้างหลังนี่คือท่า signature move กู
ไอ้สัตว์ signature คือทำแต้มเดี๋ยววะน้อง
ไม่ทำไม่มีถ้าเหนื่อยถ้าเหนื่อยไงแต่ถ้าไม่เหนื่อยแล้วจะจะทำแต้ม ไม่ชูดก็ชิงแป้นต้องทำทุกอย่าง
เอาแบบพี่โอท่าไม้ตายโดดทับอะไรเงี้ย
อยากเห็นไหมล่ะ
น้องออมก็เนี่ยยิงกลางเนี่ย
อยากเห็นไหมล่ะ รอกูดิ รอกูหายเหนื่อยอ่ะ
กูเชื่อ กูกูรออยู่ ตอนแรกเล่นจ่ายแหละหลังๆมาเห็นว่ากูไม่ส่งเพราะว่าต้อง log in หรอ แต่เมื่อกี้ทีมเรากันดีแล้วพวกดาวพวกอะไรเพราะเราไม่เสียแต้มจากอันนั้นเลย fast break น้อยมากใช่ป่ะ
ใช่ไง
เราเลยไม่เราเลยไม่โดนนำ ไอ้สัสไอ้ตอนหลังๆไอ้ที่ตีมือพี่เบสไม่ใช่แล้วกูเหนื่อยไอ้เหี้ยแบบแขนขยับไม่ทันบอลอะ
ลูกนั้นต่อให้มึงไม่ตีกูก็ตี กูไม่ได้เหนื่อยนะแต่กูตีไม่โดน
น้องคนนี้จังหวะดีอ่ะ
เนี่ย
อืม
มาเลี้ยงแบบค่อยๆไง หาจังหวะ
แต่ถ้าเจอแบบว่าตัวแบบไอ้ปิ๊กอะลำบาก
ใช่เพราะว่าไอ้บิ๊กล้วงไง เพราะว่ามันเลี้ยงมันเลี้ยงช้าเกิน
ไม่ เลี้ยงช้าดีแต่ว่าแบบว่า
แต่ถ้าเจอไอ้บิ๊กไง
ไม่ไม่ถ้าแบบเป็นแบบไอเอกที่แบบมีจังหวะพุ่งด้วยจะดีกว่า เพราะเอกมันมีพุ่งไง
ก็เดี๋ยว ไอ้ไอเอกแม่งเก่งชิบหาย
จริงไอเอกเซนดี
พัฒนาจัดเลยนะ มาไวมาก
อยากอยู่รุ่นเดียวๆกับมันอะแบบว่าเล่นด้วยกันอะไรเงี้ย เนี่ยมึงเข้าไปดูดให้กูสองตัวแล้วก็ส่งมา
ดูดบอลเหรอ
เล่น
ดูดคนเหรอ
แต่แต่ถ้าเล่นการ์ดมันต้องจำตัวประกบเพื่อนเลยสมมติมึงจำตัวแป๊บนึงคุยอยู่ไอ้สัตว์
ดูดคนเหรอ
มึงสมมติมึงจำตัวประกบเพื่อนใช่ปะถ้าสมมติมึงเลี้ยงดูดมามึงจำได้ว่าไอ้เหี้ยตัวที่มาดักหน้ามึงคือใครอ่ะเออมึงส่งไปตัวคนนั้นเลย
ดูดคนเหรอ
ดูดคุยอันเนี้ยเออรอนานรอนาน
เฮ้ย
อ้าว
ตี๊ดตี๊ดเดี๋ยวให้พี่โอไปไปสแกนไปสไปสแกนเอา
เราก็ไม่เขาดูเขาดูเปิดมาดีก็ไม่ดูแล้ว
คือมึงเล่นมุกกามไงบางทีมึงเลย
เอา
นี่คอมเมนต์หรอก คนถือกล้องทำไมปากอย่างนี้ฮะไม่เหมาะสมเลย
ตอนแรกคนถือกล้องคนก่อนดีกว่านะ
โอ้ คนนี้อะไรอวยตัวเอง
อวยคม
เฮ้ยอะไรทำไมพูดจะอะไร
อวยคำคม
อ๋อ
กูว่ามึงได้ได้นะได้แบบปกติ ไล่เข้าไปรอดแล้วก็โฟร์ เช็ดแป้นบนอะแต่ว่าไม่ไม่ต้องโดดค้างมึงก็แค่ปล่อยบอลเร็วไปเลยอะ
เฮ้ยลืมเลยกี่โมงแล้ววะ ชิบหายแล้วกี่โมงแล้วเนี่ยกูลืมเลย
น่าจะหลบล็อกได้นะเพราะเขาเขาจะจับมึงไม่ถูกเว้ยสมมติมึงโดดหนึ่งสองแล้วก็เลงเนี่ยเขาจะรอตบตบตอนโดดถ้าสมมติมึงเร็วขึ้นอะ กูก็อยากทำนะแต่ว่าไม่ได้เล่นใจ แล้วเสือกเล่นเวทมาถูกวันไอ้เหี้ยตอนแรกกูก็จะไปซื้อแล้วแต่ว่าไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้
กูอะย้ายมา
เดี๋ยว
ไอเมฆไอเมฆอยากมาเล่นไง
ไม่เพื่อน
สี่นาทีพี่สี่นาที
ก็ไม่คิดว่าจะมาเล่นอย่างนี้เหมือนกัน
สี่นาทีครับ
ว่าจะมาเป็นเพื่อนไหมเฉยอะมาชูด
นึกว่าคนไม่เยอะ
กูเล่นหมดเลย
ตึง
พี่ดีมพี่
กูยกกูยก
พี่ดีม
ขึ้นไม่ได้
กี่โมงแล้วพี่
มันตึงอะต้องยืด ต้องยืดหลังเล่นยืดตอนเช้า
ไม่เอาเดี๋ยวคลิปเขาตัด โอเคพี่ อีกตาท้ายละ
ต่อให้
นะ แต่ถ้าชนะอีกก็ว่ากันไปอีกอย่างหนึ่ง
ให้ชนะวันนี้ห้าห้าเราไม่ชนะเลย
อะไรที่ชนะเด็กไปแล้ว
ไม่รับได้ไหม
เออ
คือรู้ว่าเหลี่ยมบอลมันต่างอยู่แล้ว วันนี้ฮอตแฮนนะ
ทำไมไม่เอาน้ำดับอ่ะ
ต้องต้องจี้ให้พลาดลูกหนึ่งเราจะหลุด แล้วเรายังไม่จี้ไงน้องได้ยินลูกคอมฟอร์ต ลูกสบายใจ
ใช่ถ้าถ้าถ้าน้องถ้าน้องถ้าน้องพลาดลูกหนึ่งวันนั้นน้องจะหงุดหงิดตลอดเลย
กูไม่ถึงสักลูกเลย สามแต้มกูอะตั้งแต่ยิงมาตั้งแต่ชาวสนามห้าลูก
เนี้ยแหละไอ้เหี้ยตอนเล่นเวทอ่ะ มันเก่งเก่งเท่าเดิมไหมแต่ว่าแม่ง แรงไม่เท่าเดิม ไม่เหมือนวันวันนั้นอะถ้าสมมติกูเล่นเสร็จแล้วกูจะมายิงก่อนเลยแล้วมันจะยิงแรงกว่าปกติแล้ววันถัดไปก็จะแบบยิงทะลุแป้นเลยกูอะปังปัง เคยมีไหมที่ไปเล่นที่มอที่กูยิงแรงๆอะ ปิ้ว อุ้ยตา
เพื่อนกันเพื่อนกันอ๋อไม่ใช่เหรอ
เพื่อนการเพื่อนการถูกแล้ว
ไอพีเคหรือเปล่า พี่โอว่ากันไป
เจ็บตีนว่ะ Let's see this one. Let's see this one. Let's see this one. What her mean? What her mean?
What do you mean?
เกือบตาย
What do you mean?
เขาว่าไงว่าเกือบตายเพราะอะไร ไว
ไม่ก็หมายถึงเศร้าอะไรเงี้ย
อ๋อ
แล้วแล้วดู วันเดียวอ่ะไอ้ต้นมันเร็วไปว่ะ
เอายุคนี้บาส
ยุคนี้สองชั่วโมง
หกนาทีครับพี่
ไม่สองชั่วโมงก็ดีแค่ไหนแล้ว
อันนั้นอันหนักว่ะอุ้ยเท่ว่ะ เนี่ยกูอยากเล่นบาส high school ของอเมริกามากเลยแม่งเล่นเก่งมาก ไม่อยู่ท่ามกลางคนเก่งๆไม่จะเก่งคนนี้ไอ้กดไอ้ต้นเล่นไม่จริงจัง
กูกูเคยโดนคนผิวสี
ไม่ต้องต้องรอเล่นกับไอ้ต้นล่างล่างมอไปอันนั้นจะ toxic หน่อย
มองไปก็ไปกูไม่เล่นกูตีแบต
กูเคยโดนคนผิวสีคอสกูแดกอ่ะ
แต่ถ้าได้เล่นตอนนั้นกู toxic แน่
เดินออกจากสนามเลย แบบเขาอ่ะเขาคอสกูอ่ะแล้วแบบกูตะคริวด้วยเขาเดินออกจากสนามเลย
มัน จริงเหรอ
สนามสมเด็จอ่ะเออ
มัน
กูกูปิดสุดอยู่ไงตอนนั้นอ่ะ
คนคนกันดีแม่งมัน
เจ็ดนาทีพี่
คอสกูดิ
เหมือนเหมือนที่กูบอกอ่ะเขาไม่ต้องการคนทำแต้มได้เยอะเขาต้องการคนกันดีกับ ไอ คิว ถ่ายบอลดีๆ
เพราะทำแต้มใครก็ทำได้
ก็อย่างที่กูบอกอ่ะแม่งมีวันที่มันเก่งของมันเนี่ยเลยเฮียแต่มึงทำได้กี่วันนะทำได้ทุกวันไหมล่ะ ทำได้ทุกวันนี่คือมึงเก่งไหมเก่งวันเดียวไม่ได้เก่งเลย โอ้สวย อ๋อบอลเหรอไอ้มือเหรอนึกว่าบอล โอ้ยไอสัตว์ต้นนับเวลาด้วยยี่สิบวิยี่สิบวิสุดท้าย
เออ ไม่มันเกินไปต้องเกินไปแปดนาทีหกวิ เพราะว่ามันตอนคุยกันตอนแรก ให้ห้าวิ
ก็เราค่อยนับ
สิบวิ
แล้วมึงก็นับ
สิบห้าวิครับ
สิบห้าวิ
โอ้ยทุ่มเท สิบวิ
สิบเก้าแปดเจ็ดหก หกหกอยู่ที่หก บอลเข้านะเวลานะครับ หกห้าโอ้โห